ต่อไปพันตำรวจตรีชวลิต เลาหะอุดมพันธ์หลังจากนั้นจะเป็น คุณคสิเดชชุติมันนะครับเชิญท่านพันตำรวจตรีชวลิตครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมพันตำรวจตรีชวลิต เลาหอุดมพันธ์นะครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ผมเห็นด้วยนะครับที่ชาวกรุงเทพเนี่ยจะมีสภาเขตของตัวเองกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ถูกคสช.ยุบไป แต่ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะกำหนดให้หน้าที่ของสภาเขตเนี่ยเป็นเพียงคนทำงานทำข้อมูลความเห็นให้สภากรุงเทพหรือว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพเอาไปตัดสินใจอีกทีแค่นั้นนะครับ สภาเขตที่ควรจะเป็นเนี่ยคือต้องไม่เป็นลูกน้องใครนะครับท่านประธานต้องมีอำนาจเต็มของตัวเอง นะครับต้องไม่ขึ้นกับใครนอกจากประชาชนในเขตเองนะครับแบบนี้ถึงจะเรียกว่าการกระจายอำนาจอย่างแท้จริง นะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยกรุงเทพมหานครถือว่าล้าหลังมากๆเลยนะครับสำหรับการกระจายอำนาจเมื่อเทียบกับต่างจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศนะครับคือต่างจังหวัดเนี่ยเขามีการปกครองส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัดคืออบจ.แล้วเขาก็ยังมีระดับสับย่อยกว่านั้นก็คือเป็นพื้นที่ย่อยระดับตำบลนะครับก็คือเทศบาลและอบต.ด้วย นะครับคือพื้นที่ใหญ่ระดับจังหวัดเนี่ยถือว่าใหญ่เกินไปนะครับถึงแม้ว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัดจะมีตำแหน่งบริหารที่มาจากการเลือกตั้งมีสภาที่มาจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยใหญ่เกินไปจำนวนประชากรในพื้นที่ก็จะมากไปนะครับต่างจังหวัดจึงมีการปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับสับย่อยกว่านั้นก็คือเป็นพื้นที่เล็กๆระดับตำบลเลยนั่นก็คือเทศบาลและอบต.นะครับพื้นที่เล็กๆระดับตำบลนี้เนี่ยเขาก็จะมีทั้งตำแหน่งบริหารที่มาจากการเลือกตั้งนะครับมีสภาที่มาจากการเลือกตั้ง มีข้าราชการของตัวเองนะครับมีงบประมาณของตัวเองแต่ถึงแม้จะมีน้อยและควรต้องเพิ่มอีกมากเนี่ยแต่เขาก็ตัดสินใจได้เองนะครับไม่ขึ้นกับอบจ.แล้วก็ไม่ขึ้นกับรัฐส่วนกลางนะครับ หันมามองที่กรุงเทพมหานครของเรานี้เนี่ย เราไม่มีการปกครองส่วนท้องถิ่นระดับที่ย่อยกว่าจังหวัดเลยนะครับ ดังนั้นท้องถิ่นส่วนย่อยกว่ากรุงเทพมหานครเช่นระดับเขตห้าสิบเขตเนี่ย ก็ควรจะมีการปกครองส่วนท้องถิ่นของตัวเองที่ไม่ขึ้นกับใครเช่นเดียวกันนะครับ ผู้บริหารระดับเขตที่มาจากการเลือกตั้งต้องมีนะครับโดยสภาเขตเนี่ยต้องมีอำนาจออกกฎหมายในเขตนะครับอนุมัติงบประมาณในเขตตรวจสอบผู้บริหารระดับเขตเหมือนกับสกและสขและสสอย่างพวกเรานะครับ ทั้งสภาเขตและผู้บริหารเขตจากการเลือกตั้งเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบมีภาระงานและมีศักดิ์ศรีเท่าๆกับสภากรุงเทพผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับและเท่าๆกับนายกรัฐมนตรีและสสอย่างพวกเราด้วยนะครับ ทั้งสามระดับนี้นะครับคือทั้งระดับชาติระดับจังหวัดและระดับ เขตหรือระดับตำบลในต่างจังหวัดนะครับคือผมเน้นคำว่าต้องมีความรับผิดชอบมีภาระงานและมีศักดิ์ศรีเท่าๆกันนะครับนี่เป็นหลักการที่เรียบง่ายมากเลยนะครับท่านประธานปัจจุบันเนี่ยท่านลองนึกภาพนะครับนายกรัฐมนตรีมีข้าราชการในสังกัดเป็นแสนนะครับที่ท่านรับผิดชอบเนี่ยดูแลการทำงานได้หมดเหรอครับ แม้แต่สภาสสของพวกเราเองเนี่ยนะครับต่อให้เราเอาเวลาประชุมของสภาทั้งหมดเนี่ยมาใช้ในการปรึกษาหารือความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย ท่านคิดว่าจะเอาปัญหาทั้งหมดทั้งประเทศมาพูดได้หมดเหรอครับถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าก็ยังผมคิดว่ายังไม่ถึงเลยนะครับท่านประธาน ปัญหาเหล่านี้เนี่ยต้องยกไปให้สภาท้องถิ่นพูดนะครับต้องยกอำนาจยกงบประมาณ เอาบุคลากรเอาข้าราชการไปให้ผู้บริหารท้องถิ่นให้เขาแก้ไขเองนะครับถึงจะแก้ไขปัญหาพวกนี้จำนวนมากนี้ได้นะครับ การกระจายอำนาจที่แท้จริงเนี่ยคือการเอาข้าราชการเอาส่วนราชการเอางบประมาณเอาความรับผิดชอบมาแบ่งเฉลี่ย สังกัดกับท้องถิ่นนะครับ พื้นที่ปกครองระดับย่อยเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบงานที่ลงลึกในรายละเอียดนะครับเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันของประชาชนนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวกับประชาชนในด้านนี้เนี่ยถ้ายังขึ้นอยู่กับรัฐส่วนกลางอยู่เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนมาสังกัดท้องถิ่นให้หมดนะครับ ส่วนพื้นที่การปกครองระดับใหญ่ขึ้นมาอย่างจังหวัดหรือว่าอย่างประเทศเนี่ย ก็รับผิดชอบเฉพาะภาพรวมภาพกว้างนะครับไม่ต้องลงในรายละเอียดนะครับคือจำนวนข้าราชการใต้บังคับบัญชาเนี่ยควรจะเท่าๆกันกับท้องถิ่นระดับสับย่อยนะครับ ความรับผิดชอบภาระงานแล้วก็จะได้จึงจะแบ่งเฉลี่ยเท่าๆกันนะครับและเงินเดือนก็ควรจะเท่ากันด้วยนะครับ ส่วนข้าราชการที่สังกัดกับรัฐส่วนกลางนี้เนี่ยแต่ละกระทรวงสายการบังคับบัญชาเนี่ยยาวมากเลยนะครับเวลาผู้ปฏิบัติงานดูแลประชาชนเนี่ยขาดทรัพยากรขาดคนขาดงบประมาณขาดเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย ผู้บริหารระดับสูงเขาจะมองเห็นไหมครับ นี่คือสาเหตุสำคัญเลยนะครับที่ทำให้การบริหารงานข้าราชการเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะครับ ข้าราชการมีสายบังคับบัญชาที่ยาวมากเนี่ยก็เพราะว่าเราเป็นรัฐรวมศูนย์ไว้ที่ส่วนกลางนั่นเองนะครับยกตัวอย่างตำรวจก็ได้นะครับตำรวจท้องที่เนี่ยเป็นงานที่สัมพันธ์กับวิถีชีวิตประชาชนมากเลยนะครับตามหลักเนี่ยต้องสังกัดกับการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับประเทศอื่นๆเขาก็เป็นแบบนั้นแต่ของประเทศไทยเนี่ยขึ้นอยู่กับรัฐส่วนกลางนะครับเราลองมานับดูกันนะครับว่ามีสายการบังคับบัญชากี่ชั้นกันนะครับก็ตั้งแต่ชั้นประทวนนะครับรองสารวัตรสารวัตรอันนี้เป็นปฏิบัติงานนะครับขึ้นไปมีรองผู้กำกับผู้กำกับอันนี้คือหัวหน้าสถานีนะครับ เป็นตำแหน่งบริหารและก็ยังมีรองผู้การมีผู้การรองผู้บัญชาการผู้บัญชาการผู้ช่วยผบตรรองผบตรผบตรจนไปถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับ สังเกตว่าไอ้ตำแหน่งบริหารเยอะแยะพวกเนี้ยมันไม่จำเป็นเลยนะครับ ยิ่งมีสายบังคับบัญชายาวเท่าไหร่เนี่ยยิ่งเพิ่มโอกาสการฝากการวิ่งเต้นได้เท่านั้นเลยนะครับ ออลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าสถานีตำรวจในกรุงเทพเนี่ยขึ้นถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมาขึ้นอยู่กับเขตเนี่ยผู้กำกับสถานีมีผู้บัญชาเพียงแค่ผอ.เขตหรือปลัดเขตนะครับแล้วแต่จะเรียกหรือขึ้นถ้าขึ้นไปอีกก็จะเป็นผู้บริหารเขตที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วเนี่ย ลองแบบนี้นะครับเทียบกับแบบปัจจุบันที่ผู้กำกับสถานีเนี่ยมีผู้บัญชาไล่ไปจนถึง นายกรัฐมนตรีมีถึงตั้งแปดชั้นเลยนะครับอะไรจะมากมายขนาดนั้นคือการที่มีนายเยอะๆขนาดนี้เนี่ยใครสักคนฝากมาผู้ปฏิบัติงานก็ต้องกล้ำกลืนฝืนทำผิดนะครับเวลาเรื่องแดงก็ติดคุกไปคนเดียวนะครับส่วนไอ้นายระดับสูงที่สั่งให้ทำผิดเนี่ยมันก็ลอยตัวไปนะครับนี่คือวัฏจักรของสังคมไทยนะครับที่เกิดจากรัฐราชการรวมศูนย์อยู่ที่รัฐส่วนกลางนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาไม่ได้ฝากกันแค่เรื่องคดีนะครับ เขาฝากคนเข้าทำงานฝากบริษัทรับเหมาฝากการจัดซื้อจัดจ้างนี่มันเป็นปัญหาทุกกระทรวงเลยนะครับไม่ใช่แค่ตำรวจเพราะเป็นราชการรวมศูนย์ที่ส่วนกลางนั่นเองนะครับ แต่ถ้ากระจายอำนาจแล้วเนี่ย ข้าราชการมีลำดับชั้นน้อยๆแล้วนะครับบางท่านอาจจะกังวลเรื่อง career path นะครับของข้าราชการว่าเขาจะเติบโตยังไงผมก็ต้องบอกไปเลยว่าข้าราชการเองเนี่ย เขาจะทำงานได้อย่างภาคภูมิใจมากนะครับเพราะว่าไม่ต้องมีผู้บัญชาหลายๆชั้นเนี่ยมาคอยกดหัวเขานะครับถึงแม้จะมีลำดับชั้นน้อยแล้วเนี่ยก็ทำให้ผู้ปฏิบัติงานแต่ละท่านเนี่ยมีอำนาจการตัดสินใจเองได้มากขึ้นนะครับนี่ไปเป็นไปตามหลักการบริหารองค์กรยุคใหม่นะครับที่แฟลตมากขึ้นนะครับเพื่อเพิ่มอำนาจให้ผู้ปฏิบัติงานมากขึ้นนะครับเป็นการ empower นะครับให้องค์กรมีประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชนอย่างมากเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับท่านประธาน เมื่อเขตได้รับการกระจายอำนาจมากแล้วเนี่ยก็ต้องมีกิจกรรมที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Town Hall นะครับหรือว่าสภาประชาชนนั่นเองนะครับคือผู้บริหารเขตและสภาเขตเนี่ยต้องเปิดห้องให้ประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ยมาบอกปัญหาด้วยตัวเองเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับถ้าสถานีตำรวจย้ายมาสังกัด กับเขตแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยปัญหาเรื่องบ่อนเรื่องตำรวจเรียดไถตำรวจเฉยชารับวิ่งเต้นคดีปัญหาคาราคาซังเหล่านี้เนี่ยจะหมดไปได้นะครับถ้าผู้บริหารไม่แก้ไขก็เตรียมโดนชาวบ้านไล่ได้อย่างง่ายๆได้เลยนะครับแต่คีย์สำคัญเลยคือเนี่ยผู้บริหารเขตเนี่ยต้องมาจากการเลือกตั้งนะครับและประชาชนที่มาแจ้งปัญหาในสภาประชาชนเองเนี่ยก็ต้องรับฟังจริงๆนะครับถ้ายังเป็นอย่างกิจกรรมอย่างที่สำนักงานเขตทุกวันนี้ทำกันอยู่เนี่ย คือผู้นำชุมชน ถูกเรียกมาฟังข้าราชการเล่าอยู่ฝ่ายเดียวแบบนั้นเป็นของปลอมนะครับคือถ้าจะไปดูงานจากต่างประเทศมาแล้วเอามาใช้อย่างไม่เข้าใจแบบนี้เนี่ย ก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับท่านประธานก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านรวมถึงท่านประธานพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันผลักดันให้ประเทศของเราเกิดการกระจายอำนาจอย่างแท้จริงต่อไปให้ได้นะครับโดยเฉพาะระดับเขตของกรุงเทพมหานคร ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ